เออ พวกนี้ชอบคมแปลกๆเลยหายใจทันป่ะแฟรงค์ฮะ <laughs> เออต่ออีกตาหนึ่ง <laughs> โอ้ยด่านนี้เหรอ ว่าด่านนี้เราเละแน่เลยอะ แฟงแฟงไปแฟงเออมันเปล่าเล่นเงี้ยถึงบอกไม่เข้าดิสมาเห็นปะ วอลแคนไม่ใช่รอนานอย่างเดียวเหี้ยเจอโปรด้วยไอสัตว์เออนี่แหละ ไปเปลี่ยนชื่อมาเข้าแก๊งหรือว่าไปเปลี่ยนตัวละครใหม่มาเข้าแก๊ง <laughs> สร้างตัวใหม่เลยเนี่ยก็ยังสร้างตัวใหม่กันเนี่ยพวกพี่ยังสร้างเลยไม่เสียเวลาหรอก ถ้าเล่นถ้าเล่นเรื่อยๆอ่ะ ใครหายวะ อ่าระวังด้วยนะเว้ย เราเล่นเราเล่นอันนี้กี่ตัววะไม่ใช่เราเล่น A หรือ B วะเอ้ยไม่ A อ่าโอเค อ่าระวังด้วยไปกันดีๆนะกันหน้า A เยอะ ใช่ไงเหมือนเครื่องแรงแต่เข้าไม่ทัน กดตั้งหลายคน อยู่บ้านมันอ่าใจเย็นอยู่บนบ้านสุดใช่ไหมไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวกูล็อกหน้าบ้านให้ใจเย็นเดี๋ยวไล่ลงข้างล่างกัน รอรอที่วางเอแหละรอในห้องใหญ่ก็ได้ รอห้องใหญ่ตรงนั้นโดนยิงไอ้หกไอ้หกระวัง กูเห็นละกูเห็นละ อยู่ในถังเลยถังแดง
Headshot.
<coughs> กูยิงตั้งไหน ไม่ไม่กูกูรอมันหันไม่กูมันหันวนอยู่สองรอบเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเลือกเลือกจุดยิงไม่ได้
All right, move out.
ไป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 เร็วเข้าจุดเร็วเข้าเอเร็ว สร้างหนึ่งนะ ไอชื่อไออาร์ไออาร์สร้างนะแฟงวิ่งเร็วแฟงแฟงวิ่งเร็ว จะวิ่งอ้อมทำไมวิ่งตัดชิดไปสิหำ ลงจากบ้านระวังด้วยรอด้วย อ๋อตัวนี้ซากตัวนี้ซาก มันอยู่ในถังนะถังแดงตัวหนึ่งนะ แฟงแฟงแฟงเราเสี่ยง มาเล่นบ้านเหนียวอะ อย่าไปล่ามันอย่าไปล่ามันเราจะเสียคนฟรีถ้าเหลือจำนวนเยอะมันจะเล่นง่ายขึ้น แฟงไปไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปในห้องเอ้าไอ้เหี้ยลงมาทำไมหำ เห็นไหม เออรู้แล้วไงว่ามันมีเห็นปืนโผล่ไฟปืนโผล่อยู่แหละลูกกระสุนโผล่อยู่ ข้างล่างบน แฟงแฟงที่หลังยิงตรงเนี้ยปุ๊บแล้วรีบมุดไปเลยนะงั้นแกโดนยิงข้างหลัง แกแกน่าจะเห็นพี่เล่นด่านนี้ละมั้ง กระโดดเกาะยิงอ่ะเราทำได้เขาก็ทำได้อ่ะ อีกตัวหนึ่ง แตกสองแตกสองแฟงวิ่งมาเร็วแฟง เนี่ยวิ่งชิดไปเลยวิ่งชิดไปเลยไม่มีใครยิงถังมึงหรอกหำ ตัวนี้ตัวนี้เล่นเดินนะเดินมั่วนะ
เอาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนห้องใหญ่เหรอ มันสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย